ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมผมก็มีเกมสนุกๆมาแนะนำจากค่าย แอท ห้าห้า FIFA เกมนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่าเกม มิสเตอร์ Halloween นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่แจก point แจกโบนัสเยอะมากๆเลยครับผมเพียงแค่กดเริ่มเกมนะแล้วดูตัวหัวกะโหลกที่หล่นลงมานะตัวนี้ก็จะแตกกลายเป็นโบนัสตัวคูณให้เพื่อนๆทุกคนได้รับง่ายๆเลยนะครับผมเล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผมมีบริการ True Money Wallet นะครับผมที่สำคัญมีบริการแอดมินตอบกลับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าเพิ่งตกใจนะครับผม แอดไปตอนนี้ครับผมรับฟรีทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องทีมงานกรชนะตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับผม แอด ห้าห้า FIFA เกมนะเล่นได้ point เท่าไหร่คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยละกันจัดไป ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานกรชครับผมวันนี้ก็อยู่ที่
ไม่สวัสดีเลยเหรอ
โอฟักซูเปอร์ไบค์
ไม่สวัสดีคนดูเลยเหรอ
อะไรนะ ไม่ต้องไม่ต้องก็สวัสดีแล้วไง เราชิวๆสบายๆหน้าคนนี้ก็อยู่ที่โอฟักซูเปอร์ไบค์ช็อปนะครับผมเป็นช็อปบิ๊กไบค์ที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้
โอ๊ยพูดเหมือนรวยเลย
<laughs> เราพูดทางมูลค่าการตลาดนะไอ้ส่วนของที่อยู่นี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่รวยได้ไงเนาะประแจแปดเก้าพันแม่งยังซื้อมาทิ้งเลยโอ้โคตรรวยอ่ะบอกจริง
เราไป
เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้เราจะมาอยู่ที่บ้านพี่เลซ่าอีกเช่นเคยนะอีกคลิปหนึ่งวันนี้ผมก็จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของพี่เลคันรักคันหวงมาอยู่บ้านพี่เลวันนี้ก็จะมารีวิวบิ๊กไบค์ R หนึ่ง เอ็ม เพราะว่าเราห่างหายจากวงการบิ๊กไบค์ไปประมาณเจ็ดสิบสองปีกับอีกสองเดือนอ่าวันนี้ก็ครบรอบเจ็ดสิบสองปีสองเดือนแล้วก็กลับมาหาพี่เลอีกครั้ง
อายุกี่ปีวะเจ็ดสิบสองปีร้อยปีแล้วนะเนี่ย
นี่ R หนึ่ง เอ็ม อะไรนะ
อายุน่าจะร้อยปีแล้ว
อายุร้อยปีไหมก็ เรื่องอายุเราไม่พูดถึงตอนนี้เราพูดถึงแต่ ตอนนี้มีลูกมีเมียแล้วกูไม่อยากพูดถึงเรื่องผู้หญิงมากกว่าเดี๋ยวแม่งโดนด่าอีก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่า
เป็นการแสดง
คันนี้คันนี้พี่เลแม่งทำอะไรมาบ้างเพิ่มเติมเพราะว่าจากที่ผมห่างหายไปแล้วน่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วแหละเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันครับผม บั้นท้ายสวยๆงามๆที่อยู่ด้านหน้านี้ก็คือรถคันใหม่ของ Layzaracing เนาะ เลซ่ามันได้คันใหม่มาแล้วแหละคันเก่าคัน R หนึ่ง เอ็ม คันนั้นก็ ยกให้เขมรหยกไปละตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้เขมรหยกมารีวิว เกี่ยวกับ R หนึ่ง เอ็ม คันนี้ว่า เป็นของเขมรหยกแล้ว มีอะไรที่ เขมรหยกสามารถตอบได้หรือเปล่าว่าอะไรแต่งทั้งคันเนี่ยมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวไปช่วยกันดูกันแล้วกันแล้วช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าถูกหรือผิดไป ไปยกมา
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้แหละ ถามก่อนคำถามง่ายๆ
รีวิวประมาณสี่ห้ารอบแล้วอ่ะคันนี้แต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าอะไรคืออะไรบ้าง
วันนี้เราจะมารีวิวให้ให้หยกรีวิวนะเราจะไม่เน้นเรื่องรถเราจะเน้นเรื่องไอ้หยกรีวิวรถเอางี้ดีกว่า
เออ สุดหล่อไปเนาะ
อ้าวอันดับแรกหยกพี่ถามก่อนยี่ห้ออะไร
ว าย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม
อันนั้นมันรุ่น
เอาก็ยามาฮ่า
เอายี่ห้อดิเออยามาฮ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน
ยามาฮ่าวาย แซดเอฟ ใช่
เนาะเพราะว่าเราก็
ก็รู้ก็ดูออกอยู
เราขี่อย่างเดียวเนาะเราไม่สนหรอกเนาะ
่ เออว่าอะไรอะไรเป็นอะไร
เออ เออเราจกกระเป๋าแล้วเรามีตังค์เราจะไปเครียดเรื่องอื่น เอาหยกบอกพี่หน่อยแล้วกันว่าตอนเนี้ยเอาให้หยกไล่อะไรเลยทีละชิ้น เอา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 ตั้งแต่ชิวก่อนอ้าวชิวชิวของอะไร
อ่าชิว ชิวเป็นของชิวเมจิคอลตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มจะมัวมัวแล้ว
ชิว อ่า
อ่า
ไม่เป็นไร มันมีตังค์เราก็ซื้อใหม่
พี่แจ็คซื้อให้หน่อยวะ
พี่จะซื้ออะไรดูสภาพอย่างพี่พี่เดินมาดูรองเท้าพี่วะโอ้
โอ้
ไหนดูรองเท้าเลซ่าที่คนละรุ่นเลยดูอ่ะโอ้แบรนด์ก็ ไม่ไหวไปชิวเมจิคอนเลซิ่ง
ใช่
อันนี้มันใส่ตั้งแต่ตอนมันซื้อรถครั้งแรกเลยเนาะมันยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ใช่ยังไม่ได้เปลี่ยนชิวเลยประมาณสามปีละ
เพราะเป็นชิว จาก จากชิวเดิมแล้วก็มาเป็นชิวนี้เลยสามปี
เข้าปีที่สามละชิวนี้
ก็เริ่มมีคราบหมองคล้ำแล้ว
อืมเริ่มแบบ
มันเป็นด่างๆนะ
ถ้าตอนเช้าจะชัดเลยว่ามันเป็นรอยตรงนี้ช่วงนี้แบบมันเหมือนแบบแบบ
ไม่เป็นไร
เหมือนเหมือนสนิมมาถ้าพูดถึงเหล็กก็เหมือนสนิมกำลังขึ้นอะประมาณช่วง
คนรวยๆยังไงก็ได้สบายๆแค่นี้ชิวๆ
นี่ต่อมาจะเป็นอุดกระจกของวูดวูดนะคะวูดคาร์บอน
วูด วูดวูดคาร์บอน
ใช่
มันสรุปว่ามันอ่านว่าวูดหรืออ่านว่าวูดวะ W W W O D ใช่ไหม
W W W O D เอ่อวูดวูดหรือวูดพี่เล วูด
วูดวูด
อ๋อ
วูดวูดภาษาไทยเฮานี่บ่ อ๋อทิศวูดโอเคโอเคมันเป็นภาษาไทยแหละแต่เขียนภาษาอังกฤษให้ดูที่โอเคเอาผ่านไป
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ้าว
อันนี้ก็จะเป็นของยามาฮ่ามาให้มาเลยนะหน้ากากหน้ากากแฟริ่งอ่า
อ่าติดรถมาหน้ากากคาร์บอน fairing เป็นคาร์บอนหมดเลยเนาะอ่า
ใช่ถูกไม่ไม่ไม่คาร์บอนทั้งหมดตรงนี้เราเสริมตรงนี้เราก็ซื้อมา
ไหน อันไหนคือซื้อ
นี่ส่วนนี้ใช่
อันนี้อ๋อเฉพาะชิ้นนี้เนาะปกติมันเป็นสีเงินวะสีบอล
จำไม่ได้แล้วเพราะเปลี่ยนนานมากแล้วตรงนี้ข้อเฟรมก็ซื้อมาใหม่ตรงนี้ก็ซื้อมาใหม่
อ่า ครอบอันนี้เขาเรียกครอบเฟรม
ใช่ครอบเฟรม
แล้วนี่เรียกอะไร
ไม่รู้ว่าครอบถังไม่ไม่ครอบถังอันนี้อะไรวะเรียกว่าอะไรวะ
เออช่างมันเลย
พี่เล่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
เนี่ย กันรอย
กันขา
เออ กัน
เนี่ยมึงยกรถให้อ่ะมึงต้องยกความรู้มาให้ด้วยเข้าใจไหมก่อนที่จะส่งมอบรถมึงต้องทวนก่อน
ยังไม่รู้เลย นี่มาดูตรงแฮนด์ดีกว่า
เขาเรียกไฟลิงใต้ถัง
อ้าวแฟริ่งใต้ถังใช่ไหม
ใช่ไหม เออ fairing จบไป
อ้าวดูแฮนด์ดูแฮนด์
fairing จบไปนะคะ แล้วก็จะมาดู
อ่าแฮนด์
มาดูส่วนนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่แจ๊ค
แผงคอ
เอ้ยรู้
เฮ้ยพี่อยู่วงการรถบิ๊กไบค์มาเจ็ดสิบสองปี
แผงคอของอะไร แผงคอของอะไร
วุฒบักทิศวุฒทิศวุฒ
เออ เอ่อเอาง่ายงานคาร์บอน งานคาร์บอนส่วนมาก เราจะใช้ของวูดคาร์บอนนะคะทุกคน แล้วแต่คนจะเรียกเนาะวูดหรือวูดอืมมันก็ได้หลายภาษาเนาะ
อ่า อ่า งั้นเราเรียกทิศวุฒแล้วกันโอเคง่ายดีชื่ออินเตอร์
โอเค อันนี้ต่อไปจะเป็นเบรก เบรก
เบรกเอาบอกรุ่นมานะครับเอาไอ้ตู
เบรกชื่อเบรกอะไรวะ
เอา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 เจ้าของรถกูงงอีกแล้ว
อะไรหมุดทองวะ
อ่าให้พี่ให้พี่เฉลยไหม
โลโก้แดง
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ใช่ไหมวะลอตซี่
โอ้ของ ของหกหมื่นไอโยกมันให้ราคาสองหมื่นเองว่ะเนี่ย ปั๊มปั๊มหกหมื่นเนี่ยไอโยกให้ราคาสองหมื่นตัวนี้เป็นรอสซี่หมุดทอง
ปั๊ม ลอตซี่หมุดทอง
อ่าแล้วก็มีสลักแต่ง
ใช่
อ่าตัวไล่ลมนะตัวนี้
แมนแต่เราถอดออกแล้ว ตัวปรับตรงนี้เราถอดออกเพราะว่ามันพัง
อ่า
สายมันพัง
ซื้อใหม่ตัวคนรวยๆนี่
ตั้งห้าพันเนี่ย
ไม่เป็นไรโหปั๊มหกหมื่นยังซื้อได้ภาษาไอ้น็อตห้าพัน
แพง มือสอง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 
มือไหนไม่สำคัญอยู่ที่มือเราแล้วเป็นของใหม่อยู่แล้ว
สุดยอดนี่ต่อติดติดกันกับปั๊ม ก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่านว่าอะไรเจ็ตพรีม
เป็น เออเขาเรียกว่าอะไร
โดมิโน
เขาเรียกว่าอะไรอันโดมิโนมันชื่อยี่ห้อ
เจ็ตพรีม
เจ็ตพิม
ตัวสวิตช์ควบคุม
เออเออเออ
อืมควบคุมรถ มีทั้งซ้ายและขวา
รีโมทนะจอยเนาะจอยจอยเออจอย
อ่าจอยจอย จอยรถปลอกแฮนด์ก็เป็นของโดมิโน อันนี้การ์ดแฮนด์เป็นของอะไรวะ
อ่า อ่ารู้จักเปล่า
การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์เป็นของ
เอา
ที ดับเบิลยู เอ็ม
ที ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้อ่าการแทนตัวนี้ ที ดับเบิลยู เอ็ม
คลัตช์เราก็จะเป็น คลัตช์ของอย่างวะ
คัดเมมโบโคเคน
โคเคนด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมถึงเรียกโคเคน
มันเป็นชื่อรุ่นของคลัตของเมมโบอยู่แล้วมือคลัตเมมโบมันจะเรียกอย่างนั้นคลัตมือคลัตมันจะมีหลายยี่ห้อมันจะมีเมมโบมี จี อาร์ อะไรวะอะไร จี อาร์ วะ เออมี ที ดับเบิลยู เอ็ม อะไรประมาณนี้แหละเออช่างมัน
น็อตเราก็จะไล่เป็นน็อตโบลทั้งคันนะคะทุกคน
โฟโบ
โบลโบลสีแบบไทเทเนียมเลย
มันก็คือน็อตไทเทเนียมนั่นแหละท่านผู้ชมทุกท่าน
ใช่ พี่ฟูพี่ฟูเข้าบ้านอูฟูเข้าบ้าน
เรียกเรียกลูกเข้าบ้านแล้วเหรอ
เข้าบ้านเลย ตีนะ
โอ้โหดโหดโหด
เข้าบ้านเลย
โหดโหดเอ้ยเข้าบ้านแม่งตีเอาเลยฟอลมา
นี่เรามาข้างล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะแถมมาให้กับรถเลย
อ่ะ
เป็นโช้คโอลินไฟฟ้าเนาะ
โช้คโอลินไฟฟ้าแกนทอง
มีเฉพาะ R1m เท่านั้น
เฉพาะ R1m อาร์ วันธรรมดาเป็นไร
ถ้าอาร์ วันอยากได้ก็ ถ้า อาร์ วัน อยากได้ต้องซื้อมาใส่ แต่ก็ราคาก็สูงอยู่ สูงอยู่เนาะทุกคน
อืม
อืม อันนี้ก็มากับรถเลย
สวยสวย บางคนคาร์บอน
บางคนคาร์บอน
อ๋อบางคนหน้าคาร์บอน R1m มันให้คาร์บอนมาอยู่แล้ว
ใช่
มันก็ดีเดี๋ยววะไม่ต้องเสียตังค์
พี่เล รถเดิมมันให้คาร์บอนบางโคนหน้ามาใช่ไหม เออให้ให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จำไม่ได้
<laughs> ขี่อย่างเดียวเลยอะ
นี่แต่อันนี้จะเป็นจานฟุติงฟุติง
โฟตติ้งนะ
สำหรับแข่งแข่งคน
จานจานสั่นเอางี้เนาะจานห่างอ่ะคือจานห่างอ่ะ
อืมสั่น ใช่ยอมรับเคยเกือบตายแล้วแต่เพราะมันแล้วก็เบรก
มัน เออ ทำไมมันช่วยไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย ที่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 รู้สึกว่ามัน
หยกว่าถ้าเป็นเบรกเดิมหรือว่าหยกน่าจะไม่ได้นั่งตรงนี้
อ้าวทำไมอ่ะบอกวันนั้นรู้สึกยังไงทำไมถึงว่ามันมันดีกว่าล้อเดิมเบรกเดิม
ไม่รู้อ่ะแค่สะกิดนิดเดียวมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มไปเออมันดูดเลยอ่ะ
ความรู้สึก มันมันดูดใช่ไหม มันชะลอรถได้ดีกว่าเบรกเดิมเนาะ
ใช่
อืม
อันนี้คือแบบวันนั้นคือแบบหูดีนะกูไม่ตาย
แต่แล้ว
อีกนิดเดียว
ยกชุดเบิร์ดแสนเนาะกับของเดิมมันมันก็ต้องมีอะไรต่างกันบ้างเลยเนาะ
เอออันนี้เป็นปั๊มอะไรวะแบมโบ
เบมโบ
เออ
อ้าวจำชื่อรุ่นจำชื่อรุ่นอ่ะเดี๋ยวพี่บอกไหม
ลืมชื่อ มันจะต่างกับตัวนั้นพยาตัวอักษรเดียว
อันนี้เป็นจี
อะไรวะ
พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์
เอออันนี้อาร์
อันนั้น
เอ็กซ์ อันนี้เอ็ม
G
เอส
อ่า จี โฟร์เอ็มเอส
เออ
อ่า
ต่างกันแค่อย่างเดียวแล้วก็ชุดไล่สายถักสายถัก
สายถักเป็นของ
ปลดไปแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าเราเราตอนแรกมันมีปลดไว้แล้วทีนี้เรา
เอิญ ปลดไวไปแล้ว อ่า
มันมีมันมีปัญหาบ่อยเราก็เลยไล่ออก
อ่าเพราะมันมันไม่จำเป็นเนาะเพราะรถเราไม่ใช่รถแข่งเนาะ
ไล่มันออกจากรถเลย ใช่เพราะเราไม่ได้ใช้รถแข่งเราก็เลยไล่มันออกจากรถเลยเราก็เลยทำเป็นแบบปิดตายไปเลย
อ๋อ ปิดตายไปเลยชัวร์ๆสบายๆมั่นใจใช่ไหมเบรกตัวนี้
อืม อืม ใช่ แพงปั๊มแพงพอแผ่นไออันเนี้ยจานไอดิสมันอะเรียกอะไรนะเบรกอะ
จานดิส
เบรกเบรกเบรกมันโคตรแพงเลยเกือบครึ่งหมื่นเลย
อันไหน ผ้าเบรก
ถ้าเบรกมันอะ
เออ
แพงชิบหาย
อาจารย์ดิสคือนี้ในนี้คือคาลิเปอร์นี่คือปั๊มเบรก
เออดิสดิสเออ ใช่
โอเค
ไม่เคยรีวิวไง
เออนี่แหละนี่แหละเอานี่แหละ
กูถึงได้แล้ว
พูด เอาใครมาด่ากันในคอมเมนต์หน่อยครับผมอยากโดนด่าครับผม
นี่ แรไม่ใช่จะเรียกว่า rare item ไม่ใช่ก็คือขี่ไปไหนใครก็เห็นนะคะทุกคนคือล้อ
เอาตรงๆอ่ะมันไม่มีคน คนไม่ค่อยกล้าซื้อคนไม่ค่อยกล้าใส่เนาะ
เพราะมัน กลัวแตก
กลัวมันชำรุดกลัวมันสูญเสียเพราะมูลค่ามันสูงมากนะ
ใช่
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ ล้อคาร์บอน
ล้อคาร์บอน
บี เอส ที
เห็นไหมมันจะป้อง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 
เบามากคือจาก เออโรโตบอก
นั่น
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมเป็น บี เอส ที วะ
สปอนเซอร์เข้าผิดช่องเลยสัส
ทำไมเป็น บี เอส ที วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันล้อคาร์บอนมันมีไม่กี่แบรนด์หรอก
มี บี เอส ที โรโตบอก
อ่า
เอ่อมาเชฟไม่มีเนาะแต่มาเชฟจะเป็นดำด้านมากกว่าส่วนมาก
แล้วก็จะเป็น ใช่ดำด้านเป็นทอง
โอแซด ก็จะเป็น ดำด้าน
เป็นทอง
เนี่ยเนี่ย โอ แซด จะเหมือนโอ
อ่า
แซด จะเหมือนของ วี โฟร์ ที่พี่เลเลือกซื้อมานะ
อ่า อ่า
แต่แปลกเนาะโรโตบอกมันไม่ให้แบบจุกลมแบบคาร์บอนมา
แล้วสรุปตอนนี้ใส่จุกลมอะไร
จุกลม
จุกลมธรรมดานะจุกจุกลมรถรถพอสธรรมดาเนี่ยเนาะ
เออ
ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องจุกจิก
มันแพงขนาดนี้มันน่าจะมีแบบโลไอจุกลมคาร์บอนมาหน่อยเหมือน
มันให้ซื้อเพิ่มไงมันให้เสียตังค์เพิ่ม
โอ แซด อ่ะมันมีจุกลมของมันไงเขียนน่ารักมาก
เหรอ
อืม
เอาไปต่อ
เอาไปเป็นกันล้ม
กันล้ม
หน้ากลางหลังของ Evotech นะคะแล้วก็ครอบเครื่องจะเป็น จี บี ทั้งสองฝั่งเลย
เคยใช้ยังเนี่ยพวกกันลมกันล้มอ่ะ
ไม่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 ใช้ไม่อยากใช้ ไม่ต้องใช้จะดีกว่า
เฮ้ยซื้อมามันต้องใช้ด้วย
ไม่ไม่ไม่กันกันไว้เดียวแก
ใช่ไหม
ไม่รู้ใช้มันได้ประโยชน์ไหมวะกันล้มมันก็ได้อยู่แต่
การล้มมันมันพี่จะอธิบายอย่างนี้มันป้องกันคือตัวชุดเครื่องได้รับความเสียหายจากการสไลด์มากกว่าแต่ถามว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละครับสำหรับการใส่กันล้มอันนี้เราก็พูดถึงแต่ข้อดีไป
เออ โอ้ อืม
อ้าวต่อไป
อันนี้เป็นอะไรวะไลเทค
อ่า
เกียร์โยงไลเทคอยากเปลี่ยนไหมยุเพราะมันแข็ง
ทำไม
ขับ วี โฟร์ นี่คือแบบเออกิเลส สมองมีอยู่สองอย่างมีไลเทคกับกิเลสนี่แหละจะสลับกันอยู่นี่แหละ
โอ้มันอยากได้อีกยี่ห้อหนึ่งเข้าไงสปอนเซอร์ต้องเข้าอีกยี่ห้อหนึ่ง
อยาก
ทำไมทำไมมันแข็งแข็ง
แบบมันแข็งอ่ะ ถ้าถ้าหยกถ้าคนที่เคยขับ อาร์ วัน แล้วใส่เกียร์ตัวเนี้ยแล้วไปขับ วี โฟร์ แล้วใส่ ของเกียร์ของมันอ่ะ
หมายถึงว่ามันแข็งคือการงัดยากหรืออะไร มันอาจจะเป็นที่ตัว shifter ที่เกียร์หรือเปล่า
มันนุ่ม วี โฟร์มันนุ่มกว่า
เหมือนอารมณ์แบบ แอล เจ็ด มันจะ smooth
เออ แอล เจ็ด ก็นุ่ม
เออแต่ว่าถ้าจะเป็น อาร์ วัน มันก็จะตึกหน่อย แซด เอ็กซ์ก็จะตึกหน่อยอย่างเงี้ย
เออ แซด เอ็กซ์ Z
แซด เอ็กซ์ มันชอบดึงถอยหลังนะเวลาใส่เกียร์
หยก มันกระชาก
ใช่มันจะกระชาก
พอ เชนเกียร์ปุ๊บมันกระชากอันนี้ก็กระชากแต่กระชากไม่แรง
ไม่เป็นไรบอกเสียเลยซื้อใหม่โอ้คนรวยๆแม่งไม่กี่หมื่นเอง
เอ้ยแต่แต่หยกขับมาหลายรุ่นแล้วนะอันเนี้ยแข็งสุด
ลองขี่เวฟพี่ดูก่อนโคตรแรงบอกเลย
เดี๋ยว มันไม่ใช่
เดี๋ยวกูจะเอาไอ้หยกซ้อนเวฟกูจะยกล้อลอยเลยกูจะเอาให้หงายท้องเลย
แต่ว่านี่
เอาเอาไอ้เฮียอยู่หน้าหม้ออันสุรนารีนี่แหละ
อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะเราใช้ของเดิม
ขาตั้งขาตั้ง
ใช่อันนี้อก
เอาทำไมไม่ไม่มีขาตั้งกู้นี่
ฮะ
ขาตั้งคู่
ไม่มี
โอ้รถบักเป็นล้านว่ามีขาตั้งคู่
เออเราเป็นร้านมีค่ะตั้งคู่
เวฟ เวฟกูเจ็ดพันมือสองแถมหอดขาตั้งคู่พุ่น โอ้เป็นกูบ่ซื้อเด้อ
อกล่างก็เป็นคาร์บอน
อกล่างคาร์บอนอ่าตอนนี้ซื้อเพิ่ม
นี่ อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกบังโคลนไหม
กัน กัน บางโคนบางโคนก็เป็นคาร์บอนนี่ Undertail Undertail เราได้มาจาก เก้าสิบ Craft Carbon Walk นะคะ
อันนี้อันนี้ทันตอนนั้นที่เลมเอามาใส่ตอนแรกพี่ยังเจออยู่
ก็ขึ้นมาใช่ไหม
เออตอนนั้นจำได้
เออ
อันนี้สวยมากแต่ว่าแม่งดูแลดีว่ะไม่ไม่มีรอยหินรอยอะไรโดนเลยนะ
ข้างหน้าโดนเต็มอ่ะ
อ๋อแต่ข้างหลังรอด
ข้างหน้าเออข้างหลังรอดแต่ข้างหน้าแบบโอ้โหอันเนี้ยมันถูกกว่าข้างหน้าอีกมันไม่เป็นรอยอันนั้นอะอย่างแพงเป็นรอยหินกระเด็นสะสะอยู่
โอ้ยมันเลือก มันเลือกของแพง
นี่แล้วก็เป็นตัวบังโซ่นะบังโซ่ก็จะเป็นของ อาร์ พี เอ็ม Carbon นะคะทุกคนแล้วก็โซ่โซ่เป็นของ อาร์ เค ป่ะ
น่าจะ อาร์ เค แหละ
พี่เลโซ่เรา อาร์ เค เนาะ นี่ล้อ
นี่ล้อเรือมามากถ้าเห็นล้อหลังจะเห็นชัดเจนนะ
ล้อรถตัวปกนะคะ นี่กันล้มตั้งตั้งตั้งคู่ ตั้งรถสปูนตั้งรถ
สปูนเขาเรียกสปูน ขาตั้ง
อันนี้
ขาตั้งคู่ กูเอาขาตั้งคู่ก็ขาตั้งคู่เอาบ้า
เอาอยากให้มีหยกก็เรียนอะไรค่ะตั้งคู่เนี่ย
เอ้ยอย่างนี้แหละเท่เท่เท่
นี่ตัวด้านบนด้านบนจะเป็นเขาเรียกอะไรวะ
เขาเรียกตัวใต้เบาะแล้วกัน
เออใต้เบาะไม่รู้ว่าเรียกอะไรก็จะเป็นของอาร์
เนาะมันอยู่ใต้เบาะเออคาร์บอนคาร์บอนหลังเบาะเอางี้เหรอ
พีเอ็มเหมือนกันอืมอันนี้เบาะเบาะเราสั่งทำพิเศษแล้วเอาเบาะเดิมไปหุ้ม
เป็นหนังอะไรไว้เขาเรียกหนังอะไรวะ
นี่หรอกไหม ก๊อปก๊อป Alcantara เกรด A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  บวก
เหรอ
อืม ไม่ <laughs> ไม่ใช่ Alcantara แท้
มันมันดีขึ้นไหมหรือว่าสวยเฉย
ก็ก็ดีขึ้นนะ เพราะว่าถ้าอันเก่ามันจะเป็นแบบหนังใช่ไหมมันลื่นอันนั้นมันลื่นอันนี้ไม่เท่าไหร่
คือความรู้สึกมัน อ่าอ่า อ๋ออันนี้เวลาเทโค้งหนึบ
นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้ครอบ
ๆเอา
ครอบกันรอย
อันนี้อันนี้ซิกเกอร์เอาคนซิกเกอร์คนตายมาทำไมเนี่ย
จะตายแล้วเหรอ
ตายแล้วดิ
ออนเนี่ยเออเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เออ
ใครเอาไปถูขาดหมดเลยเนี่ยดูสิ นี่ต่อไปก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะถังน้ำมันเราก็แต่งหน้าที่ ดับเบิลยู เอ็ม นะคะทุกคน
อ่า ฝาถังไม่ต้องใช้กุญแจ
อ่า ใช่โช้คมันก็มาเลยโช้ค Öhlins ไม่ได้เปลี่ยนโช้ค
อ่าโช้คโอลินหน้าหลังนะตอนนี้
โช้คเราไม่ได้เปลี่ยน
แพงอยู่แล้วเปลี่ยนทำไม
มาฝั่งนี้ ใช่อันนี้ก็เป็น
อ่า
จี บี เหมือนกันครอบ
ขอบเครื่อง
ต่อไปนี่กระทุ้งกระทุ้งไม้ขีดไฟ
ไม่ขีดไฟ
แพงเอาเรื่องอยู่น่าจะเป็นเกือบชิ้นสุดท้ายที่พี่เลซื้อมาแต่งกระทุ้งหลัง
อันนี้ เพราะว่าพอพูดถึงความจำเป็นมันแทบจะไม่จำเป็นนะนะแต่ว่ามันมันมันบ่งบอกถึงความสุดอะ
หายาก เออ
จริงๆ
คือมันช่วยทำอะไรเหรอ
กระทุกเดิมก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันสวยไงแบรนด์ไงยี่ห้อไง
นั่นแหละมันมันช่วยในเรื่องอะไร
เบรกไง
หรอ
คือเบรกหลังมันใช้ชะลอความเร็วเฉยๆมันไม่ได้ใช้เบรกโดยจริง
หยกไม่เคยใช้เบรกหลังเลยนะ เอาจริงรถคันนี้ยังไม่เคยใช้เบรกหลังเลย
ฝึก ฝึกใช้เบรกหลังก็ดี ใช้ในหมายถึงนี่ไม่ใช่เบรกให้ล็อกนะ เบรกเพื่อช่วยชะลอความเร็ว เบรก
มันไม่ชินเนาะมันชินแต่กับมือเลยมันถ้าเวฟอ่ะเออถ้าเวฟอ่ะหยกจะใช้เบรกหลังแต่ถ้ารถพวกเนี้ยหยกใช้เบรกหน้าอย่างเดียวเลย
ก็ ก็แล้วแต่แต่ว่าความรู้สึกพี่คือถ้าเราใช้เบรกหลังอ่ะมันจะทำให้รถตั้ง นึกออกใช่ไหมสมมติเวลาเราเทโค้งปุ๊บ
มันไม่มันไม่อย่างนี้หรอ
ไม่ไม่สมมติว่าเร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 าขับรถมาเนี่ย รถมันจะเสียอาการน้อยกว่าถ้าใช้เบรกหน้าคู่เบรกหลัง
โอ้ถ้าวันนั้นหยกใช้เบรกหลังมันจะไม่สายแล้ววะ
ไม่ไม่ไม่เราเบรกหน้ามันกำแรงกว่าอยู่แล้วเบรกหน้ามันช่วยได้มากกว่าเบรกหลังแค่ชะลอมันไม่สามารถทำให้รถหยุดได้หรอกเบรกหลังอ่ะ
อันนี้
เออ เชื่อพี่ ถามพี่พี่ชนสิบล้อมาพี่เบรกทั้งเต็มตีนพี่ยังเบรกไม่อยู่เลย
อืม <laughs> นี่
ท่อ
ท่อเป็นของ เอส ซี Project นะคะทุกคน
ถามจริงเหอะเคยเคยเคยนับไหมไอเลมมีท่อกี่ใบ R วัน เอ็ม
อ๋อ มีทุกใบที่เคยเห็นในท้องตลาด
มีทุกแบรนด์ที่อยู่ในท้องตลาด
ใช่ มีทุกแบรนด์ทุกใบแล้วก็บางทีก็มีจากมีพี่ที่รู้จักของพี่เลส่งมาจากนอกให้ใส่แล้วเขาก็ขอซื้อพี่เลต่อไป
มูลค่าท่อเลซ่านี่น่าจะร่วมๆห้าแสน
เลย
เลยห้าแสนนะเฉพาะท่อไอเสียนะ
เลย เลย
โอ้โห
มาทุกรูปแบบเลย เอส ซี อาร์ คา Aero เอ่ออะไรวะ อเอ่อ เอ อาร์
อ่าออสติน
อ่า อะไรอีกอะ
เออไม่ต้องไปไล่หรอกเขาเขาเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราปล่อยเขา
แบรนด์ดังๆอะคือมาหมดแล้วอะ แบรนด์ไทยก็มาแล้วไดนามิกก็มาแล้วอะคือคือดีแต่ข้อเสียของมันคือมันไม่ลั่นวะคันนี้มันไม่ลั่นเท่าไหร่แต่ว่าจุดไฟดีมาก
อ่า หมายถึงว่าปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยนะ
อืมแต่ถ้าเครื่องร้อนปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยคือแบบ ดังแบบปัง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 คือถ้ายิ่งวิ่งยิ่งวิ่งรอบต่ำอ่ะโอ้
อ่า
ยังกับพูเลย
ก็ดีจ้ะรถเขาจะได้เห็น
แต่เวลาเราขับรถอะหยกรู้สึกว่ามันเบา เสียงท่อมันไม่ลั่น
อ๋อคือคือเราไม่ชินเราชอบท่อนะอย่างนี้ต้องถอดปลายขี่วะเลซ่ามันจัดท่อปลายถอกกันมันหน่อยดิ
ใช่
มันถอกน้องถอกพี่เรียกกัน
อันนี้ก็เป็นสายถัก
สายถักเอิญ
สายถักเออข้างหลังนะทุกคน
เวลาพี่ตอกคือต้องดักพี่ แล้วเวลาถ้าอยากตอก
ปั๊มปั๊มหลังอะไรวะ
นิกเกิลเมมโบนิกเกิล
หายหมดละตัวอักษร
มันจะเป็นอย่างนี้แหละนิกเกิลมันชอบลอก
อืม
อย่าไปซีเรียสตามอายุการใช้งาน
อันนี้ก็เป็นของไลเทคนะคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตั้ง ตั้งโซ่ เอ้ยเอ่อ
ตั้งโซ่ไหม
หางปลา
หางปลาเลยเนาะ
หางปลา
หางปลาบ้าอะไรแม่งตัวละแปดเก้าพันกูงึดไหล
คนบ้าเลยกล้าซื้อเนาะ
เออ
ของแพงก็ยังกล้าซื้อ
คนรวย บอบอหางปลากูบ่งึดหรอกแม่งงึดซื้อน็อตเนี่ยเบิดขั้นดีกว่าจักหมื่นเนี่ยนี่โอ้
หลายบาทอยู่นะจำไม่ได้
ย มึงจะสุดไปใส่
อันนี้ก็ เอ้ย อันนี้
อันนี้มากับท่อเปล่า
อันนี้มากับ มากับท่อใบนี้ป่าวะ
น่าจะเป็นคาร์บอนนั่นใช่ไหมหรือ
ใช่ เป็นคาร์บอน pure คาร์บอน
เออเป็นเป็น pure carbon เลยนะ
เออ pure คาร์บอน
ไม่ไม่ไม่ใช่สแตนเลสหุ้มคาร์บอนนะแต่เป็น pure carbon เลย
เดี๋ยวมีโปรเจกต์เปลี่ยนท่ออยู่
เปลี่ยนเป็นอะไรยังไม่บอก
ไม่บอก แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกสองรู
ไม่เป็นไร ออกสองรู เชี่ยเชี่ย
เอารูเดียวเหรอ รูเดียวแต่ลั่น ลั่นกว่านี้ ทรงกระป๋องไหม
เอามึงบอกเถอะไอ้เหี้ยเล่ามาขนาดนี้แหละใช่ไหม
ไม่บอก รอดู รอดู
เออ
เป็นสปอนเซอร์ด้วย
เออ หมดยัง
นะ เอส ซี นี่แหละ เอส ซี นี่แหละ บอกไปเลย เอส ซี เป็นท่อ
หมดยัง
เอส ซี แบบรุ่นใหม่
แล้วแล้วแล้วถามหยกก่อนเอา
อืม
รีวิวรถจบไปแล้ว
อ่ะ
ความรู้สึกหยก
จะมีอย่าตอกดากพี่
ตอบได้
<laughs>
เออเอาเราจะเข้าเซตเฟรมไม่ได้อันนี้ถามหยกก่อนว่าจากประสบการณ์ที่หยกเนี่ยเป็นผู้หญิงขับบิ๊กไบค์มาหยกชอบรุ่นไหนมากที่สุด
จะมีพอพอ
ชอบรุ่นไหนมากที่สุด
กับการขี่นะเอาเอา feel การขี่นะไม่ใช่รูปทรงนะเอา feel การขี่
feel การขี่ ถ้าถามถึงความชอบชอบรุ่นไหน ชอบ อาร์ วัน นะ ชอบ Yamaha feel การขี่ชอบ Yamaha แต่ถ้าถึงถามถึงความขับง่าย Honda ตัวเก่า ตัว
ซี บี อาร์ พันเนี่ยนะ
เอ่อ ซี บี อาร์ พันตัวเก่า
เก่าขนาดไหน
รุ่นพี่ตั้มอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ คือเป็น
อันนี้ก็ยังไม่เก่านะตกไปโฉมเดียวเอง
เป็น เป็นรถที่ขับง่ายมาก
อืม
คือ คือง่ายง่ายจริงหยกขับ คือรู้สึกว่าง่ายง่ายมาก
แล้วถ้าชอบรูปทรงอ่ะ
ถ้ารูปทรงต้องเป็น วี โฟร์
วี โฟร์
เออ ถือว่าสวยมากหยกชอบตูดมันอะ
อืม ใช่ไหม
เออตูดวี
ชอบ
โฟร์ สวยไฟท้ายมันอะสวย
ชอบเหลี่ยมๆอ
อันืนี้ก็จะเป็นขีดเดียวเนาะ
ม
อันนั้นมันจะเป็นแบบเขี้ยวเหมือนเขี้ยวอะไรสักอย่าง
อ่า
สวย แล้วก็ ถามว่าขับง่ายไหมก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ง่าย อะไหล่โคตรแพงเลย วีโฟร์
ถ้าถ้าให้ซื้อเองวันพรุ่งนี้มีรถมาให้เลือกเอายี่ห้ออะไร
อ่ะมีรุ่นอะไรบ้างอะ
มีทุกรุ่นบนโลก
มีทุกรุ่นบนโลก
แต่ต้องเป็นบิ๊กไบค์
แต่บิ๊กไว้ อยากลองคันที่ไม่เคยขับ
ขับมาทุกรุ่นแล้วมึงเหลืออะไรวะ
ยังเหลือ Ducati Streetfighter
อ๋อ
ที่ยังไม่เคยขับ
อย่าเลย
ทำไมมันเป็น naked นะ
มันเสียบเชื่อพี่มันเสียบแฮง
เอาเคยขับแล้วเหรอ
โอ้ยเป็นยังรถมือสองอืด <laughs> สมัยมีมู
ก่อนเราก่อนเราซื้ออีโฟเราก็สองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอา Streetfighter ไหม
Streetfighter ตอนนั้นที่เลซ่ามันจะดูไว้มันเป็น Streetfighter วี โฟร์ ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
เออมันจะคนละ feel กับแบบนี้เลยนะไอ Streetfighter ตัวเก่าที่เป็นสองสูบแบบมันจะไม่มันจะไม่มันอันนี้ยังว่า
เหรอ
smooth ขึ้นนะไอ้นั้นแบบปุงปังปุงปัง
อืม นะ
เออขี่ยากเหนื่อย
ใช่ไหมนา
เชื่อกูสมัยกูมีเพื่อนกูเคยขี่
สมัยกูมีเพื่อนทุกวันนี้ไม่มีเพื่อนเหรอ
ตอนนั้นอะ ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว
วันนี้มีใครครบแล้ว
ไม่เป็นไรกูอยู่กับอูฟูก็ได้ รวยๆอ่ะโอเคขอบคุณเขมรหยกบ้าง
อย่าด่าเยอะอย่าด่า
เอาฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
อย่าด่าหยกเยอะนะหยกไม่รู้หยกขับอย่างเดียวบื้อป่ะ
เขาไม่ด่าหยกหรอก
มันก็รู้อยู่แต่ว่ามันไม่เชิงว่ามันจำไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ด่าหยกหรอกเชื่อพี่เขาจะด่าพี่เนี่ย
มันจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
มึงรู้อยู่แล้วว่าด่าน้องกันทำไมว่าแกล้งน้องทำไมเนี่ย
มันตื่นเต้นไหม
เอา ตอนนี้ยังทำช่องอยู่ไหม
ยังทำอยู่ค่ะลงคลิปอาทิตย์ละสองคลิป
เออไปดูไปดูคลิปให้หยกด้วยถ้าจะด่า
ใบหยกสตอรี่
นะถ้าจะด่าก็ไปด่าในคลิปมันไม่ต้องมาด่าคลิปกู <laughs> ถ้าจะด่ากูก็มาด่าคลิปกู
ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนช่วงนี้ YouTube แบบปักเยอะมาก
นะกดใบหยกแล้วมากดกรชด้วย
ใช่
นะ
นี่นี่นี่ล่าสุดให้ดูแผลเมื่อเช้าพี่เลแบบโคตรโง่เลย
โคตรโง่เลย
พูดจริงดู
ล้มเหรอ
ไม่ล้ม
โดนอะไร
กางเกงเขาเขาอารมณ์ประมาณแบบเขามั่นใจมากเขาเดินอย่างนี้ปุ๊บอุ้ย
อ๋อ กางเกงเกาะไอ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 กระดุมมันน่ะเหรอ
อุ้ย ซิปซิปเป็นเกงซิปเขาอุ้ย
อ๋อ เกมทรงเอกางเกงทรงเอใช่ไหม
เออกางเกงทรงเอแหละ
เออทรงเอเทปูนอ่ะ
อืมทรงเอเทปูนมันแหละเป็นรอยเลยลึกเลย ดูสิโยกขับไม่เห็นเป็นรอยเลยเลยเลย
ได้ออกคันใหม่เลย
ยังไม่ได้ขับวันเดียวนี่เป็นเลย
ซื้อคันใหม่ให้เลยซื้อคันใหม่ให้เลย
ใช่ซื้อคันใหม่ เอาฝา
โอเคอ่ะขอบคุณน้องหยกมากวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทีมงานกรชด้วยเดี๋ยววันหลังมา
เน่เน่ให้ดูเลยให้ดูเลย
รีวิวอีกอย่างยิก
เท่ไหม เอ๊ะ
อวดไฟ ไอ
อ่านออกไหมถามจริง
ออก ไอ้เหี้ยนี่มันร้านเหล้าชัดๆ
หยกอ่านไม่ออกนะพี่พี่แจ็ค
ตาว่าดีอย่างสั้นเลยพี่อ่านออก
ใช่ไหม
บอกแม่พี่อ่านผ่านกล้องพี่เลยอ่านออก
รู้สึกแบบ อะไรวะไม่เปิดจะจะดีกว่าละ
ไปแล้วไปแล้วแบตหมดแล้วยกเลย
โอเคไปหมดแล้ว
ไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะกันนะคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วย ลาไปก่อนวันนี้กับ Baiyok story บ๊ายบายอายกบ๊ายบายไปแล้วลาก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ